สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 15 มกราคม ที่สำนักงานศูนย์ประสานงานเขต 2 ตำบลบางกลาง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนางปัญญารัตน์ นันทภูสิตานนท์ สส.พรรคก้าวไกล เขต 2 จังหวัดนนทบุรี ว่ามีชายฉกรรจ์กว่า 20 คน รุมทำร้ายนายกิติพัฒน์ อายุ 44 ปี ผู้ชำนาญการประจำตัวของตนเอง โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 มกราคม เวลาประมาณ 23:20 น.ภายในงานเลี้ยงปีใหม่บริเวณลานวัดโพเผือก ถนนบางกลวยไทรน้อย ตำบลบางกลวย จังหวัดนนทบุรี ขณะที่นายกิติพัฒน์มาร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ ภายในงานมีนายอนุสรณ์หรือทนายเอ๊ะแก้ววิเชียร สส.เขต 3 พรรคก้าวไกล พร้อมด้วยคณะผู้ติดตาม ร่วมในงานจำนวนมาก เนื่องจากเป็นเขตพื้นที่ของสส.เขต 3ระหว่างงานใกล้จะเลิกนายปริญญาหรือตู่เล็กกมลอายุ 46 ปี ประธานชุมชนวัดโพเผือก ซึ่งยืนอยู่ด้านหลังทนายเอ๊ะได้ตะโกนถามนายกิติพัฒน์ว่าคนนี้ใช่ไหมที่มีปัญหา หลังพูดจบได้ใช้มือขวาตบที่บ้องหูนายกิติพัฒน์ 4-5 ครั้งจนหัวขมำก่อนที่ลูกน้องจะช่วยกันรุมทำร้ายจนเลือดอาบ ผู้บาดเจ็บได้วิ่งหลบหนีเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ แต่ลูกน้องของนายตู่ประธานชุมชนวิ่งไล่เข้าไปในร้านทำร้ายซ้ำ ก่อนที่พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์จะนำตัวส่งโรงพยาบาลบางกลวย แพทย์เอ็กซเรย์เบื้องต้นพบว่ากะโหลกศีรษะร้าวตามร่างกายมีรอยฟกช้ำหลายแห่ง ทำให้ต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลหัวเฉียวทำการรักษา เนื่องจากอุปกรณ์ทางการแพทย์ของโรงพยาบาลไม่พร้อม นางปัญจรัตน์กล่าวว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้ชำนาญการประจำตัวสส.ให้กับตนเอง วันเกิดเหตุตนไม่ได้ไปร่วมงาน มีเพียงคนเจ็บที่มีบ้านอยู่ใกล้กับวัดโพเผือกที่จัดงานดังกล่าว หลังตนทราบว่าเขาถูกทำร้าย รู้สึกเสียใจ คนที่ทำร้ายเป็นถึงประธานชุมชน ส่วนจะเป็นหัวคะแนนของทนายเอ๊ะหรือไม่ตนไม่ทราบ เบื้องต้นหลังเกิดเหตุฝ่ายผู้ได้รับบาดเจ็บได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.บางกลวยเพื่อให้ดำเนินคดีกับนายตู่ประธานชุมชน ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย จนได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างติดต่อให้นายตู่กับพวกรับทราบข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป